าวราศีสิงห์นะอาจารย์โอมธาตุไฟอีกหนึ่งธาตุโอ้โหเป็นช่วงเวลาแห่งความ เข้าอกเข้าใจ
อืม
สมัครสมานสามัคคีมีความสุขรื่นรมเสียงเพลงดนตรีมาครบเลยนะเพราะฉะนั้นยินดีด้วยค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเข้ามาสู่ช่วงเวลาที่เหมือนกับผ่านความอึดอัดผ่านความทุกข์ระทมผ่านความเจ็บปวดอะไรเกิดขึ้นเดือนนี้รู้สึกจะดีขึ้นถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพก็หมายถึงว่าจากการป่วยก็มีทางออกในเรื่องของการรักษา
โอ้ครับผม อืม โอ้ครับผม อืม อืม
นะคะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นเริ่มหายวันหายคืน
โอ้แสดงว่าคนที่เกิดเดือนสิงหาเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นหลายๆอย่างอื่
เนาะ ใช ตั้งแต่วันที่15สิงหาเป็นต้นไปจนถึงวันที่15 กันยานะนี่คือชาวราศีสิงห์นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราชาวราศีสิงห์ก็พยายามเน้นในเรื่องของการ
ม กันยาอืม ครับผม
รักสมัครสมานสามัคคีห้ามสร้างศัตรูอย่าสร้างศัตรูทุกอย่างก็คือการให้อภัยจะดีขึ้นมากๆนะถ้าเป็นในเรื่องของเนื้องานโดดเด่นค่ะคือการได้รับความยอมรับในเรื่องของเนื้องานนะส่งเสริมทำให้คุณทำงานได้อย่างมีความสุขเน้นเรื่องของการทำอะไรแล้วรู้สึกมีความสุข
อืม อืม
นะคะไม่ได้เน้นว่างานนั้นจะต้องดีโดดเด่นหรือว่าตำแหน่งสูงอะไรมากมายชาวราศีสิงห์เดือนนี้เป็นลักษณะของความเข้าใจอยู่อย่างมีความสุขเข้าใจรับได้ในทุกบทบาทหน้าที่การงาน
อืม
นะคะขอให้เน้นและทำแล้วสบายใจเนาะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็อย่างที่บอกค่ะคือเป็นความเข้าใจซึ่งกันและกันถ้าเป็นคนโสดก็มีโอกาสได้เจอคนถูกใจนะอาจารย์โอม
อืม อื ม
มีโอกาสได้เจอคนถูกใจมีโอกาสได้พัฒนาต่อยอดสานต่อทำกิจกรรมร่วมกันถ้าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือว่ามีครอบครัวมีลูกด้วยร่วมกันอยู่แล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นมาพบเจอกันเป็นช่วงเวลาที่นัดเจอกันสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้
อืม
เนาะก็และอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการเงินไหมอาจารย์โอม
ครับผมครับ
การเงินก็ถือว่ามีความสุขดีค่ะเรื่องของการเงินก็ถือว่าจับจ่ายใช้สอยเงินอย่างมีสภาพคล่องแล้วก็มีสติในเรื่องของการใช้เงินก็ถือว่าเรื่องการเงินไม่ได้เกิดปัญหามากมายนะ
อืมครับผมครับ
สำหรับชาวราศีสิงห์